วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการปรับตั้งค่าแกนนะครับในส่วนของตัวโปรแกรม Autodesk Fusion และปรับ unit รวมทั้งนะครับ Mouse Setup ต่างๆนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับในส่วนของตัว Fusion นะครับตัวแกนนะครับที่จะชี้ขึ้นตรงนี้นะครับแกน x y z นะครับแกน y จะชี้ขึ้นนะครับในส่วนของ default หลังจาก install โปรแกรมไปแล้วแต่บางครั้งนะครับเราต้องการไปใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์อื่นๆนะครับเราสามารถปรับตั้งค่านะครับให้แกน Z ชี้ขึ้นได้นะครับในส่วนของ Autodesk Fusion นะครับวันนี้อันนี้คือเรื่องที่1นะครับเรื่องที่2คือการปรับ unit นะครับบางครั้งเนี่ยเราต้องการใช้ในส่วนของ unit ตรงนี้ในส่วนที่เป็นเซนติเมตรนะครับหรือเป็นนิ้วอะไรต่างๆนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีปรับตั้งค่า ตรงนี้ให้นะครับกับอีกอันนึงนะครับก็คือพวกการใช้เมาส์นะครับไม่ว่าจะเป็นการซูมหมุน pan นะครับหรือว่า reverse zoom นะครับของตัว โปรแกรม Fusion นะครับเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการปรับตั้งค่าตรงนี้ นะครับคราวนี้นะครับผมที่เข้ามาที่ตัวโปรแกรม Fusion จะเห็นนะครับว่า View Cube ตรงนี้นะครับจะมีลักษณะชี้ขึ้นนะครับอยู่มุมด้านขวามือตรงนี้คราวนี้ถ้าผมจะต้องการปรับตั้งค่า ผมมาที่ชื่อหลังจาก Sign in ไปแล้วตรงนี้นะครับเลือก Preference จากนั้นนะครับโปรแกรมก็เข้าสู่ในหน้า Setup นะครับของ Preference ตรงนี้นะครับผมคลิกที่ General จากนั้นนะครับ Default Modeling Orientation ตรงนี้นะครับผมปรับให้เป็นแกน Y เสร็จแล้วนะครับแกน Y ตรงนี้ ผมคลิก Apply คลิกโอเค อ้าวทำไมยังไม่เปลี่ยนเห็นไหมครับ View Cube ตรงนี้ยังไม่ถูกเปลี่ยน ผมกดปิดนะครับหรือ New มาใหม่เห็นไหมครับ จะเปลี่ยนเป็นแกน Z ชี้ขึ้นทันที คราวนี้นะครับในส่วนของ Unit นะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนในตัวไฟล์ตรงนี้เลยนะครับไม่ใช่ default ของเครื่องนะครับเรามาที่ Document Setting ตรงนี้นะครับแล้วคลิกที่ Unit ตรงนี้แล้วคลิกนะครับ Change นะครับ ปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ที่เมาส์ผมชี้อยู่นะครับจากนั้น Unit Type ตรงนี้นะครับจะขึ้นมาเราสามารถเปลี่ยนเป็นหน่วยมิลลิเมตรเซนติเมตรเมตรอินช์นะครับหรือฟุตได้ นะครับเราสามารถ set up เปลี่ยนตรงนี้ได้หรือเราจะเปลี่ยนเป็น default ของเครื่องเลยนะครับเราก็มาที่เดิมนะครับมุมบนด้านขวาตรงนี้นะครับตรงชื่อของเราเวลา sign in ไปแล้วจากนั้นนะครับคลิกเลือก Preference จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับเรามาที่ default unit ตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ design เห็นไหมครับ design นะครับก็คือในโหมดของ workspace ตรงนี้นะครับ เป็นโหมด workspace ที่เป็น design นะครับ ก็คือการเขียนแบบนะครับ ก็คือจะมีเป็นมิลลิเมตรเซนติเมตรเมตร อินฟุตนะครับ เราก็สั่ง default ไว้เป็นตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือ manufacturing นะครับ ก็คือการกัดชิ้นงานด้วย CNC เราก็สามารถแก้หน่วยตรงนี้ได้นะครับ หรือแม้แต่ในส่วนของการวิเคราะห์ความแข็งแรงพวก simulation หรือ generative design ต่างๆ นะครับ เราสามารถ custom ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมไม่เปลี่ยนอะไรนะครับผม นะครับไอ้นี้เนี่ยตรงนี้นะครับคือส่วนของการปรับตั้งค่า unit ถัดมานะครับ ในส่วนของการ ซูม pan orbit shortcut ตรงนี้นะครับ default มันก็คือจะเป็นในส่วนของการใช้ Fusion นะครับ ก็คือเราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ สมมุติว่าบางคนนะครับถนัดใช้ตัวซอฟต์แวร์ตัว Inventor นะครับในการซูมเมาส์แพนเมาส์นะครับเราก็สามารถปรับตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ว่าให้ใช้ในส่วนของ Inventor หรือแม้แต่ SolidWorks นะครับ เพราะว่าในส่วน Fusion กับ Inventor นะครับการซูมการแพนภาพของเมาส์นะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันแต่ SolidWorks นะครับจะแตกต่างนะครับ อย่างเช่นผมลอง default ของมันก็คือเป็น Fusion ก่อนคลิกโอเคนะครับ ผมลองวาดโมเดล ผมคลิกนะครับ create sketch จากนั้นผมเลือก plane นะครับ ผมเลือก plane นี้นะครับ plane XZ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมคลิกรูปสี่เหลี่ยมนะครับ คลิกนะครับ ลากมาแบบนี้นะครับกำหนดขนาดใส่ตัวเลข 40 กดแท็บ1ครั้ง 40 นะครับ กดแท็บอีก 1 ครั้งและ enter นะครับ จากนั้นกด finish sketch เสร็จแล้วนะครับ ผมคลิกตัว E ที่คีย์บอร์ดนะครับ โหมดลัดในการ extrude นะครับ จากนั้นดึงออกมาหรือใส่ตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวเลขตรงนี้ผมใส่อยู่ที่ 20 และ enter ตรงนี้ผมจะให้เห็นความแตกต่าง คราวนี้นะครับ ถ้านะครับ อันนี้เป็น setup เมาส์นะครับ ในส่วนของโปรแกรม Fusion นะครับ ผมคลิกเมาส์ปุ่มกลางนะครับ หรือ scroll เมาส์ค้างไว้นะครับ อันนี้คือการแพนภาพ กลิ้งเข้ากลิ้งออกคือการ zoom in zoom out นะครับ หมุนนะครับ การหมุนหรือการ rotate orbit ตรงนี้กด shift ที่คีย์บอร์ดค้างนะครับ แล้วคลิกเมาส์ปุ่มกลางเห็นไหมครับ มันคือการ orbit หรือการแพนภาพนะครับ ซึ่งการ orbit หรือการแพนภาพตรงนี้นะครับ มันมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เราเอาเมาส์นะครับมาชี้ที่ view cube นะครับ แล้วคลิกที่ view cube เห็นไหมครับ ตรงคำว่า front มันก็จะไป front มุมบนด้านขวา มันก็จะไปมุม ISO หรือเอาเมาส์มาชี้ที่ view cube ก่อนแล้วคลิกซ้ายค้าง อีกมือหนึ่งผมไม่ได้กด shift ที่คีย์บอร์ดหรือกดอะไรที่คีย์บอร์ดนะครับ เราก็สามารถทำการ orbit หมุนแบบนี้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ คราวนี้นะครับผมจะกลับมาปรับตั้งค่านะครับ ให้การหมุนนะครับ การซูมการแพนเมาส์นะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับ SolidWorks นะครับ ผมมาที่เหมือนเดิมนะครับ คลิกที่ชื่อตัวเอง คลิกที่ Preference จากนั้นนะครับมาที่ General และมาที่ Pan Zoom Orbit Shortcut ตรงนี้นะครับ ผมเลือก SolidWorks กด Apply นะครับ แล้วคลิกโอเคออกมา จากนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ผมคลิกเมาส์ปุ่มกลางค้าง จะเป็นการ Orbit แล้วนะครับ Orbit หรือ Rotate นะครับ คลิกซ้ายค้างคือการเลือกนะครับ คลิก คราวนี้นะครับ กด Shift ที่คีย์บอร์ดค้างนะครับ กด Shift ที่คีย์บอร์ดค้าง กดเมาส์ปุ่มกลาง คือการ pan การซูม นะครับ กด Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างนะครับ กดเมาส์ปุ่มกลางคือการ pan ภาพแบบนี้ นะครับ อันนี้คือการปรับตั้งค่านะครับ ลักษณะเป็นแบบการซูมเมาส์ การใช้เมาส์นะครับ ในส่วนของ SolidWorks นะครับ คราวนี้ผมกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ คลิกที่ Preference เหมือนเดิม ปรับตั้งค่าคืนให้เป็นลักษณะของตัว default ของมันก็คือตัว Fusion นะครับผมกลับมาที่ Fusion เสร็จแล้วนะครับ มีอันนึงตรงนี้นะครับ แท็บตรงนี้เขียนว่า reverse zoom direction ตรงนี้คืออะไรนะครับ ผมติ๊กนะครับ reverse zoom direction กรณีที่ติ๊ก reverse zoom direction ตรงนี้นะครับ บางคนนะครับ หรือบางท่านเนี่ยใช้ AutoCAD มาแล้วถนัดการซูมเมาส์นะครับ ซูมเข้าซูมออกเนี่ยในลักษณะที่เป็นคล้ายๆ AutoCAD นะครับ ตัวนี้นะครับจะทำให้ลักษณะ feeling ในการซูมเข้าซูมออกเนี่ยเหมือนกับตัว AutoCAD นะครับ มันจะกลิ้งเข้ากลิ้งออกนะครับ ทิศทางจะเหมือน AutoCAD แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ในตัวของตัว Fusion นะครับ หรือตัว Inventor ก็ตามเนี่ย เวลาซูมเข้าซูมออกเนี่ย อารมณ์จะแตกต่างกันนะครับ ก็คือกลิ้งเข้าคือซูม อันนี้คือ zoom out นะครับ กลิ้งเข้าหาตัวนะครับ กลิ้งออกหาตัว กลิ้งออกจากตัวคือการ zoom in นะครับ อันนี้คือลักษณะคล้ายๆ AutoCAD นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการสอนคลิปนี้ก็คงจะ ประมาณนี้นะครับ มีคำถามอะไรสามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือสามารถติดตามได้ทางเพจนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ